พิมพ์กำลังจะทำขนมไปแจกเด็กๆค่ะ ก็เลยมองหาไอเดียน่ารักน่ารักอยากให้เด็กๆรู้สึกประทับใจแล้วก็มีความสุขเวลาที่ได้ทานขนมของพิมพ์ค่ะ ได้มาเป็นพิมพ์พี่หมีแบบนี้นะคะ เป็นพิมพ์หกช่องค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มด้วยการใช้วุ้นผสมสีน้ำตาลเพียงเล็กน้อย หยอดเป็นตาแล้วก็จมูกของพี่หมีแบบนี้นะคะ ใช้สีเหลืองหยอดลงไปในส่วนของเกสรดอกไม้ค่ะ หลังจากนั้นใช้สีชมพูเติมลงไปในส่วนของโบดอกไม้ และอย่าลืมแต่งแต้มสีสันให้กับแก้มพี่หมีของเราด้วยนะคะ หยอดสีขาวลงไปบริเวณจมูกของพี่หมีเพื่อเพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้แลดูน่ารักมากยิ่งขึ้นค่ะ ผสมสีน้ำตาลอ่อนสำหรับหยอดลงไป ตรงส่วนนี้เพื่อนๆอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นวุ้นไมโลหรือโอวัลตินตามแบบที่เด็กๆชอบก็ได้นะคะ ซึ่งจัดเป็นของโปรดของเด็กๆหลายๆคนเลยล่ะค่ะ อุ๊ยน่าอายอีกแล้ววุ้นหมดค่ะไม่ได้หยอดไปหนึ่งช่องนะ ทิ้งไว้จนเย็นตัวดีแล้วเราก็มาแกะกันค่ะ วิธีการแกะนะคะจะง่ายมากๆสำหรับพิมพ์แบบนี้ ไม่ต้องไปมองช่องที่ไม่มีนะคะทุกคน คว่ำพิมพ์ลงไปเลยค่ะ คว่ำพิมพ์ลงไปบนภาชนะที่สะอาด หลังจากนั้นเราใช้วิธีการดึงพิมพ์แบบนี้ค่ะ ค่อยๆดึงรอบๆพี่หมีนะคะดึงเบาๆแบบนี้ทั่วๆทุกอันเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะยกพิมพ์ขึ้นมาได้แบบนี้เลยค่ะทุกคน ชูแวบ เราก็จะเห็นพี่หมีน่ารักออกมาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันค่ะ เห็นไหมคะ ในรายละเอียดที่เราใส่ใจจะปรากฏออกมาบนผลงานของเราเมื่อเสร็จแล้วแบบนี้ล่ะค่ะ ทั้งจมูกตาแก้มนะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ เห็นตำหนิตรงบริเวณจมูกของพี่หมีไหมคะ อันนี้ปัญหาเกิดจากพอพิมพ์เทวุ้นสีน้ำตาลลงไปแล้ว พิมพ์ลากพิมพ์ออกมาค่ะ ลากพิมพ์หลบกล้องออกไปนะทุกคน ทำให้น้ำวุ้นที่ยังไม่เซ็ตตัวไหลไปเปื้อนบริเวณอื่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์เอาออกให้ค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะคะ เวลาหยอดพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องขยับพิมพ์ไปไหนค่ะ ไว้ตรงนั้นแหละจนกว่าเขาจะเย็นตัวหรือเซ็ตตัวเรียบร้อยนะคะ มาถึงขั้นตอนการบรรจุพี่หมีลงไปในกล่องพิมพ์ใช้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมขนาดหนึ่งร้อยกรัมหรือว่าขนาดประมาณแปดเซนติเมตรนะคะ จัดวางพี่หมีลงไปแบบนี้ในส่วนของกล่องแล้วแต่ไอเดียของเพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าใช้กล่องแบบพิมพ์แนะนำให้หยอดน้ำวุ้นลงไปที่ฐานกล่องด้วยนะ จะทำให้พี่หมีดูสวยเด่นขึ้นมา ดูสะอาดตาดีด้วยค่ะสำหรับพิกัดพิมพ์พี่หมีพิมพ์จัดไว้ให้ทุกคนแล้วค่ะ ทีนี้มาพาพี่หมีไปเข้าฉากถ่ายรูปกันค่ะ พอวางพี่หมีลงบนฉากสีขาวแบบนี้ดูสวยงามสะอาดตาน่าทานมากๆค่ะทุกคนมาดูกัน ชัดๆนะว่าน่ารักขนาดไหน เด็กๆจะชอบไหมถ้าได้เจอพี่หมีของเรา พิมพ์น่ารักน่ารักแบบนี้แน่นอนเลยค่ะว่าไม่ได้เหมาะแค่การทำขนมไปแจกเด็กๆตามโรงเรียนแบบที่พิมพ์ทำเขายังเหมาะสำหรับการจัดงานปาร์ตี้เล็กๆ งานวันเกิดของเด็กน้อยที่มีเพื่อนๆมารวมตัวกันสนุกสนานเฮฮาชิ้นไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปเป็นชิ้นขนาดพอดีทานค่ะทุกคน เด็กๆสามารถทานได้ ฝากไว้สำหรับการทานขนมวุ้น แนะนำให้เด็กๆทานหลังมื้ออาหารนะคะ เพราะว่าวุ้นมีไฟเบอร์จะทำให้เด็กๆอิ่มนะทุกคน เพราะฉะนั้นต้องให้เด็กๆทานข้าวก่อนค่ะ ถ้าชอบไอเดียน่ารักน่ารักแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องพิมพ์ไว้ด้วยนะทุกคน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพิมพ์ค่ะ